Belgium เปิดให้ยื่นวีซ่าผ่าน วี เอฟ เอส แล้ว เฉพาะคู่รักที่คบกันเกิน สอง ปีหรือมีลูกด้วยกัน ตอนนี้คือเราสามารถนัดหมายวันยื่นวีซ่าได้แล้วนะครับสำหรับประเทศ Belgium นะ ก็คือวันนัดเร็วที่สุดเท่าที่ออฟเจอคือ สิบเอ็ด กันยายน ก็คือตรงนี้เลยนะครับ การนัดหมายของวีซ่าเบลเยียม ปกติแล้วเมนูนี้จะไม่ได้ขึ้นอันนี้นะ ตอนนี้มีขึ้นแล้ว เราต้องเลือกอันนี้นะ Private Visit Visa for Lovers ซึ่งวันนัดที่เร็วที่สุดคือ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ดูตรงมุมขวาล่างตัวเขียวๆนี้นะครับ ก็ Belgium เนี่ย คือเขามีเงื่อนไขนะ เพื่อนๆต้องฟังให้ดีก่อน เงื่อนไขสำหรับการยื่นวีซ่าเบลเยียมจะอยู่ตรง อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งเราต้องดูกันอยู่แล้วคือเมนูวีซ่าเพื่อเยี่ยมเยียนเพื่อนแฟนหรือครอบครัวนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็ดูข้างล่างสุดนะ ข้อมูลอัปเดต วีซ่าเยี่ยมเยียนสำหรับคู่รัก ยื่นใบสมัครตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนเป็นต้นไปซะที่ไหน วันนัดเร็วที่สุด สิบเอ็ด กันยายนไม่ใช่หรือ โดยผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งตามที่ระบุไว้ในรายละเอียดด้านล่างนี้ และต้องยื่นหลักฐานให้เห็นถึงภาระผูกพันในการเดินทางกลับประเทศ คือสองอย่างเลยนะ ทั้งพิสูจน์ว่าเคยรู้จักกันจริง ตามระยะเวลาที่เขากำหนด แล้วก็ยื่นหลักฐานแสดงให้เห็นถึงความผูกพันภาระที่จะต้องกลับมาทำในประเทศด้วย ซึ่งซึ่งอันนี้เดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งนะ เอาตรงเงื่อนไขที่ของคู่รักนี่ก่อน ต้องเอาข้อใดข้อหนึ่งในสามข้อนี้นะ ไม่ใช่ทั้งสามอันนะ ข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้น แต่แค่ข้อเดียวก็ยากแล้วอะ อันแรกเลยก็คือ เอาอันนี้ก่อน เป็นไปได้มากที่สุด แต่แค่เห็นข้อนี้หลายคนก็เซ็งแล้วอะจะต้องรู้จักกันอย่างน้อยสองปี สองปีเลยนะ ดูจากไหนอะ ให้ออฟเดานะ ก็คือหนึ่งคือตราประทับของผู้เชิญที่เคยมาไทย ก็คือถ้าเกิดเขาเข้าประเทศไทยเขาต้องเคยได้ตราปั๊ม ซึ่งมันจะมีระบุวันที่อยู่ใช่ไหม วันที่ของเขาอะที่เข้ามาไทย คือสถานทูตเขาก็คงจะไม่ได้ไปพิสูจน์ได้ถึงขั้นว่าเคยเจอกันจริงหรือเปล่า แต่น่าจะเอาตามตราประทับนั่นแหละ ว่าเกินสองปีขึ้นไปเป็นอย่างน้อย แล้วก็อย่างที่สองนะ ที่จะต้องพิสูจน์ซึ่ง เอ่อ หลักฐานการติดต่อ ในนี้เขาก็บอกว่าโทรศัพท์จดหมายอีเมลใช่ไหม แต่จริงๆแล้วก็คือวิดีโอคอล ซึ่งมันจะมีประวัติการ call อยู่แล้วว่า call กันวันที่เท่าไหร่บ้างอย่างนี้ใช่ไหม อันนั้นก็ใช้ได้ ก็คือวันที่อ่ะจะต้องอย่างน้อยสองปีขึ้นไป และยังต้องเคยพบกันอย่างน้อยสามครั้ง ภายในระยะเวลาสองปีด้วยนะ ระยะเวลารวมกันพบกันไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าวัน โอ้โห เขาต้องมาอย่างน้อยสามครั้ง ครั้งละสิบห้าวันเป็นอย่างน้อย อันนี้สองเงื่อนไขนี้ก็กระอักแล้ว คือรู้จักกันอย่างน้อยสองปี แล้วก็เจอกันอย่างน้อยสามครั้ง รวมกันไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าวัน สามครั้งรวมกัน หรือข้อที่สอง partner มีบุตรร่วมกัน อันนี้สั้น แต่ได้ใจความ โอ้โห คือมีคนบอกว่ามันเป็นแนวคิดคนแก่ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ถัดมาอันนี้ยากที่สุดเลยคือ partner ต้องพิสูจน์ได้ว่าได้อาศัยอยู่ด้วยกันใน Belgium หรือประเทศอื่นๆก็คงจะเป็นประเทศไทยด้วยนะอย่างน้อยหนึ่งปีก่อนการเดินทางแล้วกันก่อนวันเดินทางต้องเคยอยู่ร่วมกันอย่างน้อยหนึ่งปีก่อนวันเดินทางถ้าไม่อ่านให้ดีก็คงจะนึกว่าหนึ่งปีก็ได้เหรอหรืออะไรอย่างนี้คือหลักฐานว่าเคยอยู่ด้วยกันอ่ะอยู่ด้วยกันก็หมายความว่าในที่อ๊อฟตีความเองนะ หมายความว่าอยู่กันตลอดเวลา อย่างน้อยหนึ่งปีแล้วใครจะมาอยู่ด้วยกันได้ตั้งตั้งปีหนึ่งน่าจะเกษียณแล้วหรือเปล่าใช่ไหมก็คืออยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะอย่างน้อยหนึ่งปีอ่ะหลักฐานอะไรอ่ะก็ยังนึกไม่ออกเลยใครนึกออกบ้างอันนี้ยากที่สุดนะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอย่างน้อยหนึ่งปีเนี่ย สรุปนิดนึงนะครับง่ายที่สุดก็คงจะเป็นรู้จักกันอย่างน้อยสองปีซึ่งแค่นี้หลายคนก็หมดสิทธิ์แล้วอะใช่ไหมแล้วก็รู้จักกันอย่างน้อยสองปีแล้วก็พ่วงด้วยเจอกันอย่างน้อยสามครั้งรวมระยะเวลาการเจอกันไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าวันนี่คือข้อแรกข้อแรก ข้อสองคือมีบุตรร่วมกันข้อสามคืออยู่ด้วยกันทุกวัน มีหลักฐานพิสูจน์ต้องมีหลักฐานอะไรสักอย่างซึ่งออฟยังนึกไม่ออกนะอยู่ด้วยกันทุกวันอย่างน้อยหนึ่งปีก่อนวันเดินทาง ถูกปิดกั้นไม่ให้เข้าประเทศไทยใช่ไหมแสดงว่ามันต้องเกินหนึ่งปีแล้วอะก็เขาเข้ามาประเทศไทยไม่ได้นี่เราปิดพรมแดนมาหกเดือนกว่าแล้วอะแสดงว่าเขาจะต้องเคยอยู่กับเราอย่างน้อยหนึ่งปีทุกวันก่อนที่จะปิดพรมแดนเพราะโควิดอีกต่างหากข้อนี้คือเรียกได้ว่ายากมาก แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นเงื่อนไขของเขาอีกนะครับก็คือเอกสารยืนยันการเดินทางกลับการประเมินความเสี่ยงในการย้ายถิ่นฐานก็คือผู้สมัครต้องให้ข้อมูลด้านเอกสารให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เอกสารนี้ก็คือเอกสารความผูกมัดกับประเทศไทยละกัน ว่าหลังจากที่เราไป Belgium แล้วเนี่ยแล้วเรามีเหตุจะต้องกลับมาไทยเพื่ออะไรเพื่อมาทำอะไรมีอะไรที่ผูกมัดให้อย่างต้องอย่างน้อยกลับมาเคยยกตัวอย่างก่อนก็คืออย่างเช่น มีลูกใช่ไหมก็สูติบัตรของลูกอย่างเงี้ยหรือว่า ทำงานใช่ไหมก็มีใบรับรองการทำงานแต่ถามว่าทำงานอะไรลาได้ตั้งเก้าสิบวันอันนั้นก็เป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งแหละในความคิดของออฟแล้วก็โฉนดที่ดินแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับบ้านหรือสัญญาเช่าหรืออื่นๆก็คือเอาเท่าที่เรามีอ่ะหรือว่าบางคนมีพ่อแม่ต้องดูแลใช่ไหมอ่าก็เป็นรูปภาพครอบครัวรูปถ่ายของพ่อแม่ที่ต้องดูแลถ้ามีบัตรโรงพยาบาลหรือบัตรคนพิการอะไรเงี้ยแต่แน่นอนว่าต้องแปลเอกสารนะถ้ามันเป็นภาษาไทยอ่ะเพราะคนที่เขาตรวจเนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนต่างชาติเขาก็อาจจะอ่านไม่ออกใช่ไหมแปลเองก็ได้หรือถ้าเกิดแปลเองไม่ได้จริงๆก็ติดต่อเราก็ได้ ตามที่เขายกตัวอย่างในนี้ก็อย่างเช่นเขาให้ส่งเอกสารด้านที่ยืนยันการเดินทางกลับให้มากที่สุดอย่างเช่นข้อมูลประวัติครอบครัวอาชีพการงานสถานะทางเศรษฐกิจสังคมกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์เช่นหลักฐานแสดงความเกี่ยวพันครอบครัวของเขาและเธอในประเทศที่เกิดหลักฐานรายได้ประจำแหล่งรายได้ที่มั่นคงของผู้สมัครคือเขาดูรวมๆอ่ะไม่ได้ดูอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะเขาดูรวมๆว่าเรามีโอกาสที่จะแบบหลบหนีเข้าประเทศเขาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ข้อมูลเหล่านี้ถือเป็นส่วนสำคัญในการพิจารณาถึงความตั้งใจของผู้สมัครที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่เขตเชงเก้นก่อนที่วีซ่าของเขาและเธอจะหมดอายุ เอาก็เอางี้อยากจะบอกเพื่อนๆว่าคือเหมือนกับเขาจะมีข้อแม้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงๆคือมันก็เป็นข้อแม้เดิม อันนี้คือในความคิดของออมนะไม่ได้บอกว่าถูกนะ ข้อแม้เดิมคือเราขอวีซ่าเชงเก้นเบลเยียมในเวลาปกติเขาก็ต้องดูพวกนี้อยู่แล้ว ไม่ได้ต่างจากเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมในความคิดของออมนะ คือเราต้องส่งเอกสารความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิดของเราอยู่แล้วเพราะว่าสถานทูตแทบจะทุกประเทศเลยเนี่ยเขาก็ต้องกลัวว่าคนที่ขอวีซ่าเข้าประเทศเขาเนี่ยจะหลบหนีอยู่ในประเทศเขาไงไม่ยอมกลับประเทศตัวเองใช่ไหมยังไงเราก็ต้องส่งอยู่แล้วในเวลาปกตินะครับ ฉะนั้นก็แนะนำว่าเบื้องต้นก็คือให้ผ่านเกณฑ์นั้นก่อนเกณฑ์คู่รักเนี่ยนะอย่างที่ออฟสรุปไปนะก็คือไม่ใช่ใครก็ได้นะงานนี้นะก็คือเกณฑ์คู่รักต้องผ่านก่อนแล้วก็สุดท้ายก็คือส่งเอกสารให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราไปแล้วจะต้องกลับแน่นอนนะครับก็คือส่งเอกสารให้ละเอียดที่สุดแล้วก็ผ่านเกณฑ์คู่รักด้วยนะครับก็คือรู้จักกันอย่างน้อยสองปีมีหลักฐานพิสูจน์แล้วก็รวมถึงต้องเจอกันอย่างน้อยสามครั้งระยะเวลารวมกันไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าวันนี่คืออย่างแรกหรือมีหลักฐานว่าเคยอยู่ด้วยกันทุกวันไม่น้อยกว่าหนึ่งปีซึ่งคืออะไรไม่รู้เอาก็ยังนึกไม่ออกหรือมีบุตรร่วมกันอันนี้สั้นแต่ได้ใจความมากเลยครับก็แสดงความยินดีกับทีม Belgium นะครับถึงแม้ว่าหลักเกณฑ์ที่ออกมาก็ทำให้ส่วนใหญ่ก็ว่าได้นะครับยังคงไปไม่ได้อยู่ดีแต่คิดว่าใครที่คิดว่าตัวเองผ่านเกณฑ์น่าจะไปได้หรืออะไรเงี้ยก็แชร์กันได้นะนะครับแล้วก็ไปขอวีซ่าแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างก็มาแชร์กันได้ที่ใน GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับ Facebook Group ของเราหรือว่าทางใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ